มันอยู่ที่ใจถ้าใจเอานี่มันต้องคึกคักทำให้ขี้เกียจ มันก็ขี้เกียจน้ำใสกับน้ำขุ่นไม่เหมือนกันนะครับผิดกัน
อืม อืม อืม
เห็นน้ำขุ่นไม่อยากดูมันเป็นอย่างนั้นคนเรา
หมวกใบเนี้ย
เป็นไร
หมวกใบเก่งเหรอ
หมวกนี่แหละเคยไปใส่ขายของอยู่
ใบเดียวเลย
มีอยู่สองสามใบแต่ว่าชอบตัวนี้มันบางดีนะ
อ่า อ๋อ
เออมันบางมันมันไม่ร้อนหัวนะ มันลมดี
อ๋อ
เออตัวหนาๆลูกไม่ชอบใจดอกมัน มันร้อนมันร้อนมันอ้าว
ปกติพี่เขาขับมารับลุงประจำเลยเหรอ
ประจำรู้จักกัน
อ๋อ
เออแกดีหมดรถตุกๆอยู่นี่ดีลูกจากลุงทุกคน
อ๋อ
เออ ประจำ พวกเขาจะกลับแต่ลุงแล้วลุงให้ราคาดี
นี
เออ่ถามถามถามเขาพูดเลยถามเขาเลย
ลุงให้ราคาดี ลุงใจดีอ่ะ
เออลุงใจดีจริงๆพูดถูกน้องนุ่งพูดถูกนะครับ
เออเออเออ
ลุงใจดีจริงๆล่ะ บางคนนี่ให้ให้เอาเปรียบเขานะ เออลุงคิดว่าลุงก็คุยกับ
อ๋อ
พวก ตุกๆพวกมอไซค์ตุกๆอยู่ลูกหลานอยู่
อ๋อ
เออ เอาเปรียบเขา
ใช่ไหมพี่เขาขับแล้วยังเอาเปรียบเขาอีกอย่างนี้เหรอ
เออ เออใช่บางคนน่ะ
โอ้ยลุงนี่โชคดีนะมีรถมารับถึง
เออมี
ที่เลย
เออ ส่วนไอ้ หมอชิดเก่ากับทางนู้นล่ะรับผมมา
อืม
ทางนี้กับ น้องนุ่งเนี่ยรับผมไป
รับไปต่ออีก
ครับผมเวลาผมเวลาผมออกไปขาย
ก็คือลุงจะไปขายจริงๆอ่ะตอนเช้าลุงจะไปขายที่หมอชิดเก่าก่อน
ตอนวันธรรมดาลุงไปขายหมอชิดเก่าก่อน
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์เข้าสวนตอนบ่ายสามกว่า
อ่า
ถึงประมาณ มันหมดเวลาสองทุ่มกว่าหรือสามทุ่มก็แล้วแต่เราก็กลับบ้านหมดไม่หมดเราก็กลับบ้าน
อ๋อคือเรามีเรามี
ครับผม
limit ของเราว่า
ครับผม
ถ้าประมาณสองทุ่มกว่าหมดไม่หมดเราก็กลับ
ครับผมเพราะว่าเรา ทำทำตามตามเวลาเรานะ
อืม
ก็หมดก็ดีเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทำต่อขายต่อไปอีก ไม่เป็นไร
แล้วลุงไปบ่ายสามเนี่ยคือเอาของไปพอเหรอคะ
ช่างคนนี้เขาทำเก่ง เขาบรรจุงานให้ดีเขาเขาทำงานให้เยอะ
อืม
เออเขาไม่ได้ทำงานให้น้อยๆเออเออ
อ๋อ
เขาทำงานให้อย่างดีๆฮะ
แล้วลุงก็แบ่งเขาครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ลุงก็แบ่ง
ก็
แบ่งที่ติครึ่งหนึ่งเลย
เออ เออใช่ใช่คนละครึ่งคนละครึ่ง
ก็ไม่เอาเปรียบ
ไม่เอาเปรียบกัน ครับถูกต้อง
เพราะถือว่าเขาทำให้เราแต่เราแค่ออกไปขาย
ใช่ใช่เออคือสองคนนี่พอๆกันนะน้อง เขาก็เก่งลุงก็เก่งเขามีงานทำลุงก็มีงานทำ
อ๋อ
มันเข้ากันถูกกันพอดีปั๊วเลยนะเออ
อ๋อมันก็เลยแบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ตั้ง ใช่ใช่ครับใช่
แล้วมีคนถามลุงไหมว่าลุงไม่เหนื่อยเหรอออกมาทุกวันทุกวันแบบนี้
ฮะ
ลุงไม่เหนื่อยเหรอ
ก็ ไม่มีใครถามเขาว่าลุงเคยทำงานอย่างนี้เขาว่าลุงเก่ง ก็ไม่เคยมีคนเจาะลุงเท่าไหร่ไม่มีคนถามลุงเท่าไหร่มีแต่ลุงเอางานไปทำไปอย่างนี้ไปถึงเวลาออกจากรถลุงก็ทำงานต่อเลย ถ้าลุงทำงานหมดเรียบร้อยแล้ว ลุงจะกลับบ้านก็จบแค่นั้นเอง ถ้างานลุงมันยังเยอะลุงก็ต้องรินร่น ให้งานเราหมด
แต่ลุงไม่เคยคิดจะไปแบบเอ้ย ไม่เอาที่อยากทำงานนั่งนั่งแบบ ขอทานเฉยๆดีกว่าไม่เอาไม่คิดจะทำแน่นอน
ไม่ชอบอย่างนั้นไม่ชอบลูกหลานไม่ชอบน้องนุ่ง
มันดูชีวิตไม่มีคุณค่า
เออใช่ใช่ แต่ลุงยังไงลุงลุงเอาไม่เป็นอย่างนั้น ลุงไม่ชอบ
ไม่อยากได้เงินใครเฉยๆอยากทำงานแลกเงินมากกว่า
เออเออใช่ใช่ ลุงแบบอยากทำงานเอาความบริสุทธิ์ ความดีเราความสามารถของเราอ่ะ เราจะทำถึงขนาดไหน เราจะเก่งหรือไม่เก่งก็ให้มันรู้ไปนะ
ลุงไม่คิดอยากทำอาชีพอื่นบ้างเหรอ
ก็คิดไปแล้วก็
เช่นอยากขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่ขายพวงมาลัยอย่างเงี้ย
มันมัน
ขายของอยู่กับบ้าน
มันอยากทำมันอยากทำอยู่ลูกหลานแต่ว่ามันตัวนี้มันมันดูงานตัวนี้มันพอใช้ได้
มันได้ก็น่าจะได้ดีกว่า
ครับแต่ว่าผมคิดไว้แล้วนะไปทำงานอยู่ที่บ้านเราใช่ไหมเปิดร้านขายของ ลุงคิดไว้เลยแหละถูกต้องลุงน้องนงพูดกับถูกต้องใจลุงอยู่ตัวลุงนี่มันชอบขายของ
โอ้ ใช่เพราะหนูว่านะลุงน่าจะอยู่บ้านขายของ
เออถูกอยู่นะ
น่าจะแบบโอเค
ถูก
ลุงจะได้ไม่ต้องแบบ คือรู้ว่าลุงอะแข็งแรงแต่ว่าเดินทุกวันอย่างเงี้ยขาขาแข้งแบบเนี้ยมันก็แบบ ใช่ไหมตอนนี้เรายังไหวไงแต่อีกหน่อยถ้าเรา แก่ลงไปกว่านี้
ครับผม
เราก็คงจะเดิน ไม่ไหว มันแล้วทุกวันนี้มีแบบปวดเนื้อปวดตัวปวดเมื่อยอะไรไหมคะ
ก็ ธรรมดาเลยครับผม
เหรอ
เออถ้าถ้าเราแก่กว่านี้ใช่ไหมลุงคิดไว้แล้วลุงลุงจะพักผ่อน
ใช่ พักผ่อน
ครับผมจะหางานทำอยู่ที่บ้าน
อ่าเนี่ย
คิดไว้เลยแหละ
เนาะมันต้องขายของอยู่บ้านแล้วแหละ
ครับผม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 
แต่ยังไงก็ไม่คิดจะอยู่เฉยๆให้ลูกหลานมาเลี้ยง
เออใช่ เพราะลุงลุงนี่ชอบขายของชอบทำงาน ลูกหลาน เป็นอย่างนี้แต่ลุงคิดไว้เลยแหละ ลุงคิดไว้แล้ว
อ่าถึงแล้วลุง
อ่าโอเค
มา
อ่า
อึ๊บ
เออ โอ้โชคดีรถตัวได้รถแต่คนดาราไว้ รถแต่คนดาราโชคดีเลย